สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการสืบค้น GraphicOrganizer เพื่อนำไปใช้ประกอบและตกแต่งใบกิจกรรมให้สวยงามกันนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่า
อันดับแรกเข้า Google พิมพ์ตรงช่องค้นหาว่า GraphicOrganizer จากนั้นกดค้นหา กดเลือกค้นรูปภาพ หลังจากนั้นจะปรากฏรูปแบบของ GraphicOrganizer มาให้นักเรียนได้เลือกหลากหลายรูปแบบ ทีนี้นักเรียนก็จะสามารถเลือกสรรรูปแบบของ GraphicOrganizer นำมาเป็นไอเดียในการทำใบกิจกรรมต่างๆได้แล้ว
ครูหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ